ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่การเรียนรู้การปลูกกระท่อมนะครับนี่คือการเอ่อ ควบแน่นนะตามสไตล์ของอาจารย์คำหนึ่งครับนี่แตกฉัดเรียบร้อยนะครับสวยนะครับดูมันชอบน้ำนะครับผม แล้วก็ตอนกิ่งนะครับตอนนี้ตอนกิ่งก็พร้อมแล้วครับสวยงามมากเลยครับของกระท่อมนะครับนี่ของพี่เล็กให้มาครับผม ครับ นี่ครับมาเลยนี่ครับกระท่อมนะครับก้านแดงแล้วก็นี่ครับ ก็โอเคนะครับโออยู่ในกระท่อมนี่ครับให้น้ำสวยมาก เพราะกระท่อมชอบแดดนะครับ ตอน ดูสวยไหมครับผมท่านผู้ชม ครับผมให้น้ำหมักปลาผมให้น้ำเรื่อยๆนะครับ สไตล์ของเกษตรพอเพียงจะใช้วงล้อยางนะครับผ่านะครับกับกับ ในออกนอกนะครับแล้วก็ใช้ ปุ๋ย ครับ กระชิไม่ กระชิก็มี แอบลำสัตว์นะ เจ็ดวันก็สามารถใส่ได้ครับงามมาก นะครับตอน มัน ก็ จากการเสียบยอดอยู่นะครับ ครับยังไม่เปิดนะครับเพราะยังไม่สู้แดดนะครับ นี่ครับผมก็มีเป็นสิบ ตอนนี้ อันนี้ตอนกิ่งนะครับสวยเห็นไหมครับพร้อมที่ได้กินผมได้เก็บกินแล้วครับชอบน้ำนะครับ ของเกษตรพอเพียงนะครับผมนี่ครับ ก็ ดีๆครับ สไตล์ของเกษตรพอเพียง คือการให้ปุ๋ยให้น้ำง่ายนะครับผมนี่ครับการแตกยอดเพราะว่า ต้นกระท่อมนะครับชอบ ก็ดูนี่ครับ นี่ครับลงในวงล้อ ชัดนะครับ นี่ครับสวยงามมากเลย ส่วนอีกต้น ครับนึกว่าก็แตกแล้วนี่น้ำให้ปุ๋ย ครับผม ครับ โดยกอไผ่ตอนนี้ผมทำลายแล้วเพราะ ครับเพราะไผ่มันจะไปรัดได้ไหมพอทำลายไผ่เสร็จ ก็ใบกระท่อมงามนะครับต่อไปก็ในสวนหนึ่งไร่ ก็ กำลังกำลังจะมาอีกประมาณเป็นสิบสิบต้นนะครับผมครับผมของเกษตรพอเพียงภูเก็ตนะครับผมนี่ครับ ส่วนที่ครับท่านผู้ชมมาดู ผมมี ต่างๆนะครับแล้วก็ผมมี ต้นกระท่อมนะครับนี่ครับต้นลูกกระท่อม ก็จากการนี่ครับที่ใน ครับการขยายพันธุ์นะครับด้วยเสียบด้วยน้ำผมลงปลูกเรียบร้อยนะครับนี่คือเป็นลูกกระท่อมนะครับผม ก็ ครับในสวนนี้ประมาณสามสิบกว่าต้นนะครับ เป็นการ ครับ เป็นการทดลองการปลูกระหว่าง ควบแน่นตะไตหนึ่ง ตอนกิ่ง แล้วก็ระบบนั้นหลายอย่าง นี่ก็ ขายนะครับไม่เกินสักสามสี่เดือนก็ได้ขายนะครับผม ก็ถ้าเกิดมีรอบสามสิบต้นนะครับผมถือว่าโอเคอยู่นะครับผมครับสามารถเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับการปลูกกระท่อมเพราะการปลดล็อกเรียบร้อยนะครับผม สไตล์ของผมคือผมใช้ยางรถยนต์นะครับผม ถ้าท่านชอบสไตล์ของผม ยางรถยนต์นะครับในการปลูกกระท่อมนะครับ ขอให้ท่านกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะมีคลิปแจ้งเตือนในการทำเกษตรอินทรีย์หรือว่าการปลูกกระท่อมดีๆนะครับผมนี่เป็นการทดลองและเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ